สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเอาวัวเข้าคอกเนาะจ้ะเนาะมาเอาวัวเข้าคอกแดดไม่ค่อยร้อนก็เลยจักนิดหนึ่งปะนู้นวัวอยู่นู่นเกาะลองหาเจ้าของนะเราก็จะค่อยๆตะล่อนตะล่อนไปหางัวเนาะเอางัวไปเข้าคอกเนาะจ้าเลยวันนี้ไม่มีแดดก็เลยพาทุกคนออกมาชมบรรยากาศทุ่งนาตอนแลงเนาะอันนี้จักโมงสี่ห้าโมงนี่สี่โมงสี่โมงห้าโมงเนาะโน่นพระเอกเรายืนอยู่นู่นอยู่เฉยเนาะเห็นพระเอกไหมเนาะบัดทีนี้นู่นน่ะพระเอกเรายืนอยู่นู่นน่ะถึงเมืองอยู่นู่นน่ะรอมาหอดก็ห้องเลยเด้ <laughs> อยู่นู่นห้องแอแอแออยู่ <laughs> เรียกเจ้าของอยากกลับบ้านค่ำไม่ได้สองตัวนี่ค่ำแล้วเอาเรื่องคือกันไม่อยากจะอยู่เนาะมืดมืดแล้วย่านมันย่านอีหยังบุงัวย่านงัวย่านผี <laughs> นู่นน่ะพอเห็นเจ้าของมามองเลยห้องเรียกเออเพราะว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะตะวันคือก็จะมืดเร็วงัวมืดไม่ได้จ้าแต่จะย่านอืมไปไปหามันไหมไปหาบักเพชรหน่อยไหม <laughs> โอ้ยกลางเว้นร้อนไม่อยากจะออกไปไหนเลยทุกคนเอ้ยแดดร้อนจะแท้มันไม่มีมันไม่มีหมอกไอ้ไม่มีเมฆอย่างนี้เด้ไม่มีลมด้วยกลางวันนะเราจะพาเดินออกมาหาขุดเขียดขุดปูก็ไม่ไหว <laughs> เอาจนดินแห้งหมดแล้วนี่ขุดอะไรไม่ขาวแล้วคือจะไม่ได้กินแล้วแหละโลทำไมไม่ <laughs> ลองเลยเจ้าของลองเลยเจ้าของทำไมวะอยากกลับบ้านแล้วบ่เดี๋ยวก่อนจังนิดก่อนเด้อกินไปก่อนเด้ออืมเริ่มคุยก็งัวรู้เรื่องแล้วเด้บัดทีนี้ <laughs> เออให้เขากินจังนิดก่อนเนาะป้ายาก็จะนั่งรอเขาเองเออนี่แหละธรรมชาติของบ้านเรา <laughs> ถ้าไม่มีแดดนะถ้ามีแดดก็โอ้โหออกมาไม่ได้เนาะต้องรีบหาลมเขาอันนี้ไม่มีแดดสบายใจนั่งรองัวกินยาไปใช่ไหมกินยาไปอันนี้รอยใครมาตัดนี่จ้ะเนี่ยไม่ทำไมกินทำไมตรงอื่นเป็นเขียวตรงนี้ทำไมเป็นแดงแดงอ๋อเอาอีกพอยังพอยัง มองทำไม กินไป อืม นะนั่งต่อ คราวนี้รออีกจังหน่อยก่อนให้เขากินยาก่อนเออ โอ้เดินมาไกลก็เมื่อยเนาะ นั่งก่อน แดดไม่มีอย่างนี้ก็นั่งรอไปก่อนเนาะให้งัวกินจักหน่อยก่อน ทำไม่ได้ก็ลองเลย ยืนก็จะรอหาเจ้าของแล้วเด้บัดทีนี้ ก็จะว่าเอ๊ะมาอะไรจะมาเอาไป เข้าคอก เดี๋ยวกินไปก่อนเดี๋ยวไปเอาเด้อเด้อเพชรเด้อ อยู่ทางไหนกันเบิ่งเยอะ อากาศเป็นยังไงมั่ง อยู่นี่ร้อนร้อนกลางวันอันนี้มีพึ่งพึ่งมีวันนี้เนี่ยมีเมฆเบิ้งเบิ้ง เบิ้งท้องฟ้าเออ เบิ้งท้องฟ้าไม่พึ่งมีวันนี้นะถูกทวันนี่โอ้โห เวลาขนาดนี้มาไม่ได้นะจ้าท้องนาน่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาถ้าไม่มีแดดอย่างงี้วันหลังจะพามาเกี่ยวหญ้าเด้อทุกคนเกี่ยวหญ้าคา เกี่ยวหญ้าคาแล้วก็ไปกอง อ่าเอาไว้ มุงทำหลังคากระท่อมเนาะจ้ะเนาะสมัยตะกี้แต่ก่อนที่พ่อแม่พาเกี่ยวหญ้าคา มุงบ้านเนาะใช่ อ่ามุงบ้าน พอ เริ่มจากหญ้าคาเสร็จก็มาสังกะสีมายุคสมัยนี้ก็เป็น อะไรนะกระเบื้องเออ ก็จะไม่ค่อยมีแล้วแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ยังมีคนใช้อยู่ไหมยังมีนะ เอาไปกองขายก็ได้เด้อเนาะ แอะอย่าเฝ้าร้องไม่เหอนั่งคอยอยู่นี่แหละ ต้องกลัวหรอกมืดอะไรไม่กลัวหรอกเดี๋ยวพาไป เราจะเอาไปกองไว้มุงกระท่อมก็ได้เนาะใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมมันแหละ เอาไปมุงแปลงผักก็ได้จริงๆแล้วเอาไปมุงไอ้นั่นก็ได้เนาะบ่อแหนแดงอะเนาะดีกว่าสแลมเด้ เออถ้าเราไม่ต้องทำสูงเนาะเราก็ผาดผาดผาดเอาไปกองเป็นตับเป็นตับเอา เดี๋ยววันหลังจะพามาเกี่ยวเพราะว่าตรงนี้มันมีอยู่มีหญ้าคายาวอยู่นี่ตรง เกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ตากแดดให้มันแห้งแล้วก็มาขนเอาไปกองเอาไปเอาไปเอาไปเออใช่กองเป็นตับเป็นตับอะนะ ความยาวความสั้นกันแล้วแต่เนาะ สามศอกสี่ศอกห้าศอกอืมความยาวประมาณ มีตั้งแต่สามศอกขึ้นไปเนาะ สามศอก ห้าศอก สามศอกสี่ศอกก็พอแล้ว ยาวไหลนักยกไม่ไหว บรรยากาศดีดีอยากอยู่นี่สักชั่วโมงหนึ่งโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเนาะจ้าเนาะ เอ่อขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจกันตลอดเนาะจ้าเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดูแลรักษาตัวเองด้วยเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปหัวลองหลายรอบแล้วเรียกอ้อบอ้อบอ้อบอยู่นั่นน่ะโอ๊ย <laughs> นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น ไปยังไงจ้าเพชรจะไปแล้วเหรอไปก็ไป ไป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  ไป นิ่งนิ่งเตะ นิ่งเตะนิ่งเฉย นิ่งเฉย เอามาทำไมตา